สวัสดีครับผมนายpunyaweeสุขล้อมแพ่งรหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองศูนย์เจ็ดเก้า ครับ วันนี้ผมจะทำการประกอบส่วนประกอบล้อหลังกับส่วนประกอบล้อหน้านะครับ ขึ้นเป็นจักรยานนะครับ ก่อนอื่นเราเอาส่วนประกอบล้อหน้าใส่เข้ามาในนี้ครับ ส่วนประกอบล้อหน้าส่วนประกอบล้อหลังนะครับ แล้วผมก็ทำการ กำหนดเมทความสัมพันธ์ของมันครับ แล้วก็ ส่วน ส่วนนี้นะครับ กับส่วนนี้นะครับ สัมผัสกันตกลงครับ อ่ะ ก็จะได้จักรยาน ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนสีล้อหน้าให้เป็นสีเดียวกัน ล้อหน้าครับ สีเดียวกับล้อหลัง ตกลงครับ เรียบร้อยแล้วนะครับจักรยานของผม จะเห็นว่าเราไม่สามารถหมุนล้อตรงนี้ได้นะครับเพราะว่า เมื่อนำเข้ามามันจะถูกนับว่าเป็นคอมโพเนนต์เดียวกันครับเราสามารถหมุนได้แค่ ในแกนนี้เท่านั้นครับ ครับเรียบร้อยครับสำหรับจักรยาน ขอบคุณครับสวัสดีครับ